สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนก็มีบางคนนะคะเข้ามาถามเนาะว่าเราอยากจะรู้รหัส Facebook นะคะ คือลืมรหัส Facebook เนาะก็ เรามาดูกันนะคะ เราจะมาทำกันบนมือถือเนาะก็ให้คลิกเข้าไปที่ โครม นะคะ แล้วพอมาอยู่หน้านี้นะ จะสังเกตเห็น3ขีดด้านบนนี้นะคะ3ขีดเนี่ยเรียงกันให้กดค่ะ กดเสร็จแล้วนะคะ ก็มาดูด้านล่างนะคะ ที่คำว่าตั้งค่าตัวนี้นะคะ เลือกคำว่าตั้งค่าค่ะ เสร็จแล้วนะก็จะ มีนะคะคำว่ารหัสผ่านเนาะโชว์ขึ้นมาเนาะเราก็เลือกนะคะคำว่ารหัสผ่านเนาะ แล้วนะคะตรงนี้นะคะทุกคน เลื่อนขึ้นนะคะ ตัวนี้เลื่อนขึ้นนะ จะมาเจอกับคำว่า Facebook นะคะ ให้กดนะคะคำว่า Facebook ตัวนี้นะคะ ก็จะมาอยู่หน้ารหัสผ่านที่บันทึกไว้นะคะ ก็ ทุกคนจะสังเกตเห็นว่ามีคำว่า รหัสผ่านด้านล่างนะคะ เราก็คลิกนะคะ ถ้าเราคลิกลูกกระตาตัวนี้นะ แล้วเขาจะให้รหัส ใส่รหัสล็อกหน้าจอนะ เราก็ใส่รหัสล็อกไป เรียบร้อยนะคะ ทุกคนเขาก็จะบอกรหัสผ่านนะคะ ให้เรานะคะ ถ้าเรากดปิดนะ มันก็จะปิดรหัสผ่านไปนะคะ ถ้ากดเปิดเขาก็จะโชว์รหัสผ่านให้เราเนาะ
ก็เป็นวิธีดูรหัส Facebook บนมือถือนะคะใน กูเกิลโครม เนาะง่ายๆเลยลองไปทำกันดูได้ผลยังไงก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่อง Rose Travel ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ